โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน Science Technology Innovation Smart Intensive Farming โรงเรียนชุมชนดอยช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ แนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนชุมชนดอยช้าง เน้นการสร้างผลผลิตทางการเกษตร ให้มีมูลค่าและคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้น ในพื้นที่การเพาะปลูกที่มีอยู่อย่างจำกัด ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี นวัตกรรมการศึกษา โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ STEM Education ที่บูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศิลปะ คณิตศาสตร์ วิทยาการคำนวณ และสังคมศึกษา กับการทำการเกษตรแบบประณีตในโรงเรียนโดยมีเป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ และสามารถนำความรู้มาสู่การปฏิบัติ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ ก่อให้เกิดรายได้ภายในโรงเรียน และนำไปสู่การผลักดัน ให้เกิดการยกระดับทางกระบวนการผลิต และคุณภาพสินค้า ภาคการเกษตร ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนชุมชนดอยช้าง ใช้หลัก พี ดี ซี เอ คือ P Plan ประชุมวางแผน D Do ปรับหลักสูตร C Check จัดการเรียนการสอน A Action ติดต่อภาคีเครือข่าย มีรูปแบบการเรียนรู้ตามแนวทางของโครงการอัจฉริยะ ห้า ระยะ เอ ซี ไอ ดี เอส คือ ระยะที่ หนึ่ง รู้จักพื้นที่ Area Based Research ครูและนักเรียนร่วมกันสำรวจพื้นที่ในชุมชน ทั้งทางด้านภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์ การปลูกพืชที่ต้องการความเหมาะสมกับสภาพอากาศ และความต้องการของชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโครงการหลวงเกษตรพื้นที่สูงวาวี ให้ความอนุเคราะห์ในการให้ข้อมูล ให้คำปรึกษา ในด้านการวิเคราะห์พื้นที่ การสำรวจคุณภาพดิน วิธีการเพาะปลูกพืช การคัดเลือกพันธุ์ การดูแลรักษา และวิธีการเก็บเกี่ยวร่วมกับคณะครูและนักเรียน ระยะที่ สอง เรียนรู้วางแผน Coding for Farm ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผน ใช้วิธีการ coding ให้นักเรียนวางแผนการปลูกพืช และการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และความต้องการของชุมชน มีการออกแบบแผนผัง และจะมีการแบ่งทีมงานออกเป็น ห้า ทีมงาน ได้แก่ หนึ่ง ทีมงานหลักสูตร สอง ทีมงานผลิต สาม ทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ สี่ ทีมงานออกแบบผลิตภัณฑ์ ห้า ทีมงานการตลาด ระยะที่สาม ริเริ่มปฏิบัติการ Implementation ทีมงานหลักสูตร ได้มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ความต้องการพื้นฐานของนักเรียน โดยในการจัดทำหลักสูตร จะใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม ทีมงานการผลิต การผลิตพืชผัก จะผลิตพืชผักตามความต้องการของตลาด และความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จะมีการวิเคราะห์คุณภาพที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกพืช และถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ จะมีการปรับปรุงคุณภาพดิน โดยมีการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน เพื่อนำมาใช้ในการปรับสภาพดิน ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การเลี้ยงหมูดำเหมยซาน มีการเลี้ยงหมูดำที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ในชุมชนโดยรอบ ซึ่งหมูดำเป็นสัตว์ที่มีลูกดก น้ำนมมาก มีความทนทานต่อโรคสูง สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และสภาพอากาศได้ดี ซึ่งในการเลี้ยงหมูดำจะให้อาหารสองเวลาคือ เช้าและเย็น อาหารที่ใช้จะเป็นอาหารอินทรีย์ที่หาได้ง่ายภายในชุมชน เช่น ต้นกล้วย และรำข้าวเป็นต้น อาหารประเภทนี้เป็นอาหารที่ทำให้เลี้ยงหมูดำได้ง่ายขึ้น เนื่องจากหมูดำมีมูลที่ส่งกลิ่นไม่รุนแรง และมูลของหมูดำก็ยังสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยที่ใช้ในการปลูกพืชผักของโครงการ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยต่อไป การผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน มีการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน เพื่อนำมาใช้ในการปรับสภาพดิน จะมีการวัดสารอาหารภายในดินและปุ๋ย ที่เราผลิตก่อนนำไปผสมกับดิน เพื่อใช้ในการเพาะปลูก ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนดินของเรา มีค่าสารอาหารที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูก และมีการจัดจำหน่ายปุ๋ยมูลไส้เดือนดินให้กับผู้ที่สนใจ การเลี้ยงไก่กระดูกดำ มีการเลี้ยงไก่กระดูกดำที่มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงสุขภาพ การบริโภคเนื้อไก่กระดูกดำจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และไก่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีคุณประโยชน์กับมนุษย์มาก ถูกใช้เป็นอาหารมาช้านาน เนื่องจากไก่มีโปรตีนสูง และไก่สามารถเลี้ยงได้ทุกสภาพอากาศ ไก่ดำเป็นไก่ที่มีคุณค่าทางโปรตีน สูงกว่าไก่ชนิดอื่นถึง ยี่สิบส มเปอร์เซ็นต์ ทีมงานการแปรรูปผลิตภัณฑ์ สำรวจความต้องการของคนในชุมชน และกลุ่มเป้าหมายทางการตลาด นำมาวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนต้องการ มาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์ม จึงได้แบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น สาม กลุ่มคือ เครื่องดื่ม อาหาร ขนมและเบเกอรี่ ทีมงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ จะร่วมมือกับทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ ทีมงานการตลาด และทีมงานการผลิต ในการวางแผนออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยจะมีการวิเคราะห์ และกำหนดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และสิ่งที่จะได้นำมาแสดงในฉลากผลิตภัณฑ์ และการเลือกบรรจุภัณฑ์ ให้เหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ ที่โดดเด่น น่าสนใจ สามารถดึงดูดผู้ที่พบเห็นได้ ทีมงานการตลาด ได้มีการนำข้อมูลจากการสำรวจความต้องการของคนในชุมชน และกลุ่มเป้าหมายทางการตลาด มาร่วมกันประชุมวางแผนธุรกิจ มีการจัดทำเมนู การประชาสัมพันธ์ และการวางจำหน่าย วิเคราะห์ช่องทางการจัดจำหน่าย โดยเลือกจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านสหกรณ์ของโรงเรียน ร้านกาแฟเด็กดอยช้างคอฟฟี่ ร้านค้าวิสาหกิจชุมชน ร้านกาแฟ และตลาดในชุมชน ระยะที่สี่ รวบรวมพัฒนา Development ในขั้นตอนนี้ คณะทำงานได้ประชุมร่วมกันในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของโครงการ โดยร่วมกันพิจารณาและทบทวนข้อมูลที่ได้รับจากการสังเกตผลการผลิต ผลจากแผนการตลาด ตลอดจนประเด็นปัญหาที่เกิดจากทีมงานต่างๆของโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต โดยแต่ละทีมงานจะทำงานร่วมกันในการต่อยอดและพัฒนาโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตของโรงเรียนชุมชนดอยช้าง ให้มีประสิทธิภาพ และแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม ระยะที่ห้า ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Sharing การขยายผลสู่ชุมชน โดยเราได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยาลัยเทคนิคเชียงราย มาให้ความรู้กับนักเรียนและชุมชน ในการนำผลผลิตที่ได้จากโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน มาแปรรูปเป็นอาหารและเบเกอรี่ ที่สามารถนำออกไปขายได้ และมีการนำผลผลิตที่ได้จากการแปรรูปของโครงการ ออกขายตามร้านกาแฟ เพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้กับผู้ที่พบเห็น อีกทั้งยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้กับผู้บริหารและคณะครูที่สนใจในโครงการ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลสู่โรงเรียนที่สนใจต่อไป ผลการดำเนินโครงการ จากผลการดำเนินโครงการที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เข้าร่วมการจัดนิทรรศการ วางรากฐานการศึกษาไทย สมรรถนะไกลสู่สากล โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน Science Technology Innovation Smart Intensive Farming ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมคุรุสภา ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการออกบูธนิทรรศการ สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิทยาศาสตร์และ coding ในงานสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิทยาศาสตร์และ coding เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ศักยภาพ และขีดความสามารถในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนทั่วไปได้ทราบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรมชั้น G Avenue Zone A ใต้ลานสกายวอล์ก เอ็ม บี เค Center นอกจากนั้น โรงเรียนยังได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เข้าร่วมนำเสนอ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน และการนำเสนอวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นต้นแบบผลผลิต และผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ในการจัดนิทรรศการ สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิทยาศาสตร์และ coding ในการประชุมคณะรัฐมนตรี ในวันอังคารที่ เจ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตึกสันติไมตรีหลังนอก ทำเนียบรัฐบาล